กระแสมวยดังขอเสนอ ร้อนแรงเหมือนเตาเผานาบิลประกาศลุยต่อขอฮอตยันแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ช่วงนี้ใครจะร้อนกว่าแดดประเทศไทยก็เห็นจะเป็นนาบิล อานานนี่แหละครับ นักมวยลูกครึ่งแอลจีเรียไทยวัย 21 ปี แต่ฟอร์มคือแรงแบบจรวดงานนี้เจ้าตัวออกมาบอกแบบชัดๆ ว่าผมจะฮอตไปให้สุดจนกว่าจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเส้นที่ 2 ให้ดูทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นก็เพราะเพิ่งขยับชกรุ่นใหญ่ขึ้นคือเฟเธอร์เวทแต่ดันไปชนะคะแนนเอกฉันท์ใส่อดีตแชมป์ K1 ของญี่ปุ่นอย่าง ฮิโรมิ วาจิมะ ในศึก ONE 173 เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พูดง่ายๆ คือไปบวกกับตัวโหดถึงถิ่นแล้วชนะแบบกินขาด ใครจะไม่มั่นใจหรือจริงไหม ตอนนี้สถิติของนาบิลคือสวยเหมือน skin ในเกม ไม่แพ้ใครติด 9 ไฟต์เจอใครก็หลบหมัดได้ทันแล้วโดนสวนกลับแบบ Enjoy นาบิลเองก็ออกมาพูดแบบสบายๆว่าผมเพิ่งชกคิกบ็อกซิ่งใน ONE แค่ 2 ไฟต์นะครับ ไฟต์ล่าสุดนี้แหละที่พิสูจน์ว่าผมสู้กับนักมวยระดับแชมป์ K1 ได้สบายๆ ถึงจะต้องขึ้นไปชกในรุ่นที่ใหญ่กว่าปกติ ก็ถือว่าเป็นงานหนักอยู่แต่ก็ผ่านมาได้แบบโอเคนะครับ แต่ถึงจะชนะเจ้าตัวก็ยังบอกว่าในรุ่นเฟเธอร์เวทนี้ ร่างกายยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่เหมือนคนเพิ่งย้ายบ้าน แล้วยังไม่ได้จัดของนั่นแหละ ยังไม่ลงตัวยังไม่กลมกล่อมเจ้าตัวเลยบอกว่า ตอนนี้ขอกลับไปโฟกัสรุ่นแบนตัมเวทก่อนรุ่นนี้ถนัดกว่า เหมาะกว่าสบายใจกว่า จากนี้ไปนาบิลก็เหมือนเปิดไมค์ประกาศกลางเวทีเลยว่าใครก็ได้ครับคิกบ็อกซิ่งผมพร้อมเจอหมดเหตุผลก็เพราะว่าเขาอยากเก็บประสบการณ์ พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ เพื่อสักวันหนึ่งจะได้ขึ้นไปล่าเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทให้เป็นของตัวเอง นาบิลทิ้งท้ายแบบน่ารักน่ารักพร้อมยิ้มมั่นใจว่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าไฟต์หน้าจะเจอใคร หรือจะเป็นกติกาไหน แต่ผมตั้งใจจะชนะให้ต่อเนื่อง ทุกไฟต์คือบทเรียนครับ สรุปนาบิลตอนนี้ไฟกำลังลุกท่วมพร้อมลุยพร้อมบวก พร้อมฮอตแบบไม่มีการปิดเครื่องปรับอากาศ ใครเป็นแฟน ONE ก็เตรียมตัวตามเชียร์กันยาวๆได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ทางช่องกระแสมวยดัง